เพื่อนๆมาดูตรงนี้ค่ะ ในสวนเนี่ย สวนนี่แบบว่าสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆนี่เขาทำบาร์บีคิวให้ดา แล้วดูที่นั่งสิคะ เนี่ยโต๊ะอันนี้เหมือนบ้านดาเลยนะคะ แต่ของดิฉันนะเอาไปวาง อะไรนะกระถางต้นไม้เดี๋ยวดิฉันจะต้องจัดการกับสามีดูค่ะ ดู ดู แล้วสวนนะคะโน่นไปโน่นเลยดาจะพาเพื่อนๆไปเดิน โอ้ยนี่เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะกินไส้อั่ว นี่ดูค่ะเพื่อนๆ สวนยาวมาก สวนสวยมาก นี่แล้วก็มีแบบว่าเนี่ย ราสเบอร์รี่เนี่ยพอผักเนี่ยอยากจะยกกลับบ้านเลยอันนี้ <laughs> แล้วก็ greenhouse นี่ tomato เขาก็ได้กินอยู่นะ เพราะว่ามันอยู่ใน greenhouse แล้วตอนแรกดาคิดว่ามันสุดแค่ตรงนี้นะคะนี่ดาคิดว่ามันสุดแค่ตรงนี้ แต่ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ มันเข้ามาได้อีกนี่ มี shed สองอันเลยค่ะ มี shed สองอันยังใหญ่เลย แล้วก็นี่มาดู เขาก็มี greenhouse ข้างในอีกทีหนึ่งนะ นี่ นี่ แล้ว cucumber ลูกเนี้ย ดิฉันก็จะเอากลับบ้านค่ะ นี่ลูกนี้ ลูกนี้ดิฉันจะเอากลับบ้าน มันเป็นของของดิฉันค่ะ <laughs> มันเป็นของดิฉันค่ะ โอ้เพื่อนๆ แล้วเขาบอกขายอยู่ค่ะวันนี้เขาคือประกาศขายไปแล้ว มาทั่วนี้ของเขา โอ้โหระพานาง อืมงาม งาม งาม